สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับเบสและออมนะครับ ในช่อง Balaza Story คลิปนี้เราจะมาบอกว่าโตเกียว Wide Pass ที่เราซื้อเนี่ย 3 วันเราใช้ยังไงและใช้ที่ไหนบ้าง
Balaza Story อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะ
เริ่มต้นกันด้วยการกดเงินก่อนนะคะ
เซเว่นแบงค์นะครับ ก็10,000 เยนมันไม่มีค่าธรรมเนียม เรากด30,000 เยนไปเลย
เนี่ยค่ะ เราจอง JR Wide Pass มาจากไทยเลยเนาะ ก็คือจองผ่านเว็บ JR มา แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามารับโค้ดนะคะ ตรงนี้ใช้อันนี้สแกนไปเลยตรงนี้ ใช่ อันนี้เนาะ 2 คน
นี่ 2 คน
โอเค
โอเค พาสปอร์ต
อ๋อโอเคพาสปอร์ต
ไม่รู้คนเดียวหรือเปล่า น่าได้แล้ว
โอเคได้ละ
โอเค
เมื่อกี้เราเดินออกมาจาก Terminal 2เนาะ แล้วก็ออกมาปุ๊บขวามือของเราก็คือจะเป็นตรงให้กดรับบัตร JR เลยค่ะทุกคน เราก็ได้บัตรกันมาแล้วนะคะ
เย
โอเค
้
เดี๋ยวจะไปขึ้นรถไฟเนาะจากสนามบินนาริตะ อันนี้คือไม่ต้องเสียเลยเป็น JR ฟรีนะคะ จากนาริตะไปลงชินจูกุนะคะ
ก็เดี๋ยวเราจะไป one day นะครับ วันนี้นะครับ ไปคามากุระกันนะครับทุกคน
ก็เดี๋ยวเราจะงมๆกันไปค่ะ ก็จริงๆเราก็ทำการบ้านกันมาแล้ว แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปอะไรยังไง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะชิวๆมากอันนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
ชิวๆทริปนี้คือชิวๆเลย ไปนี่นะครับ
เราจะไปให้ทันรอบ 9:49
รอบ 9:49 นะครับ
วิ่ง
ไป
เมื่อกี้แตะเข้ามานะ ก็พอแตะปุ๊บเข้ามาปุ๊บมันจะเจาะรูให้เลย
มันจะเป็นรู
เมื่อกี้ลืมกดถ่าย
<laughs>
โลกมากวันแรก
ตอนนี้อากาศประมาณ 3 องศานะครับทุกคน เดือนธันวาคมหนาวมาก มาแล้วครับ
แล้วเราต้องนั่งตู้ไหนอะชัวร์ไหมเนี่ย
ขึ้นไปเลย
น่าจะชินจูกุน่าใช่ น่าจะใช่
<laughs>
เชี่ยแล้วกูขึ้นมาแล้วเนี่ย
นี่
ควรใช่ป่าวะ
ไว้เข้าไปก่อน
น่างงมากตอนเนี้ย แล้วเราต้องนั่งตู้ไหนต้องยังไง
นั่งไหนก็ได้
แล้วเราไม่ได้จองเลยอะ
มันไม่ต้องจอง
ที่นั่ง ตอนนี้สภาพก็คืออองมากๆนะคะ แบบว่าวันแรกก็จะเป็น feel นี้ตลอด ตอนนี้ก็อยู่บนรถไฟ JR นะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะนั่งไปที่ชินจูกุเนาะแล้วก็ไปต่อสายโชนันนะคะ โชนันไลน์เพื่อไปคามาคุระ
อันนี้ระหว่างทางไปนะครับ พี่พนักงานเขาก็มาตรวจตั๋ว แล้วก็ถามเราครับว่า เราไปลงที่ไหน เราก็บอกว่าเราไปลงที่ชินจูกุ แล้วคือยมมากเมื่อกี้นอนหลับ
โยตาสว่างหรือตื่นเลยแบบหลับ
ตอนแรกตกใจนึกว่าเขามาตรวจแล้วแบบเฮ้ยเราไม่ได้จองนี่หว่าอะไรเงี้ยนึกออกปะ
ไม่ได้จองเลยกำลังลุกอยู่อ๋อมีบัตร
แล้วทีนี้เราก็ไม่รู้แหละยื่นบัตรให้เขาไปก่อน พอยื่นไปปุ๊บเขาก็อ๋อโอเค ไปโตเกียวหรือชินจูกุอะไรเงี้ย เราไปชินจูกุโอเคจบ
แต่พี่พูดจาน่ารักมาก
ใช่ โอเคครับทุกคน
ลงมาแล้วอากาศแบบว่าจับใจ
ตอนนี้ก็ถึงที่สถานีรถไฟชินจูกุแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนแล้วก็เราจะไปหาที่ฝากกระเป๋านะครับทุกคน แล้วก็เราก็จะไปคามากุระกันนะครับ
ไปกันเลย
นี่นะครับ คนที่จะฝากกระเป๋า coin locker ตรงนี้นะครับ ก็เดินตามไปเลย เดี๋ยวเราจะไปฝากกระเป๋ากันก่อน นู่นเห็นแล้ว ไปเร็ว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  เดี๋ยวไปดูกันว่ามีฝากแบบไซส์ไหนบ้าง แล้วก็ราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ ทุกคน
เต็มหมดแล้วอ่ะเหลือแต่ไซส์ S
โอ้เหลือไซส์ S ว่ะ
ก็เราไซส์สองอันก็ได้
ไซส์ S 500 เยน ไซส์ M 700 เยน แล้วก็ไซส์ L 900 เยนนะครับทุกคน เมื่อกี้พี่คนนี้เขาบอกว่าข้างล่างก็มี coin locker นะครับเขาแนะนำให้ไปข้างล่างเลย ไปฝากข้างล่าง ตู้ว่างเต็มเลยตรงนี้
รอดไหมเนี่ยยัดสองอัน เฮ้ย
อันนี้ยัดได้2อันเลยนะ
รอดอ่ะ
ดูดิ
เอ้ามองไม่เห็นอีกอันนึงน้องส้มอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็เอาน้องดำเข้าไป
โอเค
ว้าว เท่าไหร่อ่ะอันเนี้ย700 เยนนะ
700 เยนแต่ว่าทีนี้เรามีเป็นแบงค์ไอ้นี่ไง แบงค์หมื่นเลย
เอ้าเหรอ
อ๋อซุยกะก่อนไหม โอเคครับทุกคน เมื่อกี้เราไปแลกตังค์มานะครับ เพราะว่าเรากดตังค์มาแล้วมันมีแต่แบงค์หมื่นเยนนะครับทุกคน ก็เอามาใส่ใหม่รอบนึง พอเราใส่เสร็จนะครับ เราก็กดล็อก มันก็จะมาขึ้นตรงหน้าจอนี้ 2554 โอเค กดไป แล้วก็เป็นอันนี้
เป็นเงินสด
เป็นเงินสด 700 เยน มันก็จะขึ้นตรงนี้ โอเค 700 เยน แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีบิลมาให้เรา เนี่ย 2554
มันมีเลขที่บิลเนาะ
แล้วก็ 700 แล้วก็ตอนเมานะครับ ทุกคนต้องเก็บบิลนี้ให้ดีๆนะทุกคน เพราะว่าเราต้องเอา QR code มาสแกนเพื่อที่จะให้มันปลดล็อกออกนะครับทุกคน โอเค ก็เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันก่อนครับ ก่อนที่จะไปคามากุระ
อาหารจานด่วนนะคะ
นี่เป็นสเต็กแซลมอน
อันนี้สเต็กแซลมอน อันนี้อะไร
อันนี้เป็นอะไร
เนื้อ
ชื่ออะไรทักอย่างเป็น beef ร้านตรงนี้เลย เรารีบมากเมื่อกี้
แล้วก็ล็อกเกอร์เราต้องเดินลงตรงนี้ลงไปเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวสายที่จะขึ้นไปคามาคุระก็คือเดินไปสุดเลยฝั่งนี้
โอเค ต่อไปเราก็จะไปสายโชนันชินจูกุไลน์ครับ ทุกคนสามารถ search ได้เลย จากสถานีรถไฟชินจูกุไปคามากุระ station นะครับ แล้วก็เลือกโชนันชินจูกุไลน์ที่มันเป็นสายเดียวเลย ยิงตรงเลย 1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมง
แล้วก็ดูรอบเอา อันนี้เที่ยง 15นะครับ ก็ลงไปกันเลย มันจะเป็นโชนันชินจูกุไลน์นะครับ เลข1
อันนี้ใช้ JR Wide Pass ต่อได้เลยค่ะ ฟรีนะคะ
JR Pass ยาวๆได้เลย
ใช่ ยาวๆเลย เรายังไม่ตีดออกเลยตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ก็คือลงมาต่อเลย แต่ว่าเดี๋ยวพอไปถึงที่คามาคุระมันจะเป็น pass ของคามาคุระเองเนาะ เราก็ต้องซื้อแยกค่ะ
เนี่ยครับ รอฝั่งเลข1ฝั่งขวามือนะครับ ตอนนี้ก็ถึงคามาคุระแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง 15 นาทีก็นั่งรถมาชั่วโมงหนึ่งพอดีครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋ว one day pass นะครับ 800 เยน เมื่อกี้เราก็ออกมาจากทางออก JR นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนี่ตรงนี้ เอโนเดน ticket ตรงนี้นะครับ ตั๋ว one day นี่ไง one day pass
เนี่ย one day pass 2 คน 1,600คนละ800 เยน
โอเค
ก็คือขึ้นลงทั้งวัน ทั้งวันไปเลยได้ตลอด
อันนี้เป็นจำนวนคนนะทุกคน อันนี้ผู้ใหญ่อันนี้เด็ก เลือกให้ดีๆ เดี๋ยวสถานีแรกที่เราจะใช้บัตร one day pass นะครับ ก็คือสถานีฮาเซะนะครับ ซึ่งเป็นสถานีวัดพระใหญ่นะครับ ไปดูกันเลย
คนมหาศาลจริงๆ
คนเยอะมากทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปวัดพระใหญ่กันก่อนสถานีแรก
เฮ้ยอีก 2 นาทีคันนี้มา
อีก2 นาที ไม่รู้ นี่เลย
เนี่ยเข้าได้เลย
เข้าเลย ที่เราขึ้นมาก็คือสถานีที่15นะครับ วัดพระใหญ่อยู่สถานีที่12นะครับทุกคน ถึงแล้ว สถานีฮาเซะนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเดินไปวัดพระใหญ่นี่ไงฮาเซะ วัดพระใหญ่ก็น่าจะเดินไปไม่ยากนะ เพราะว่าเขาจะมีป้ายบอกทางตลอด
ป้ายเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่
เฮ้ยอ้วน
อ๋อ ไม่เกี่ยว อ๋อ เรา one day pass เราไม่ต้องติดอะไรเลย แต่เราคนที่ไม่ได้ซื้อ one day pass ก็คือต้องใช้ IC card ติดไอ้ตู้เมื่อกี้นะครับ ครั้งละ200 เยนนะครับทุกคน สถานีละ200 เยน ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะเดินไปวัดพระใหญ่กัน
เราก็ไม่ต้องเปิดแมปเนาะเดินตามๆไป
นั่นน่ะสิ แต่มันก็มีคนไปซ้ายนะเธอ แต่เราไปขวา โอ
เอาเหรอ้ ก็ลองไปฝั่งขวาอ๋อฝั่งนู้นไปทะเลอ้วนหลังอ้วน
อ๋อ ฝั่งนู้น ฝั่งซ้ายไปทะเลเหรอ
เนอะข้างหลัง
เราไปฝั่งขวานะครับทุกคน ชิลจริงนะทริปนี้
ป้าบอกว่าเป็นวันหยุดของคนญี่ปุ่นด้วยนะ เพราะลุงก็เริ่มหยุดวันนี้แล้วยาวไปเลยหยุดปีใหม่คนก็จะเยอะๆหน่อยก็ดีไม่เหงา
อ๋อ จริงแต่ก็คนก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ
มาเที่ยวแบบไม่เหงา เนี่ยมากับครอบครัวลูกเล็กเด็กแดงเห็นไหม
ใช่ เหมือนแบบเขาก็พาครอบครัวมาเที่ยวเหมือนกันอะไรเงี้ย
เฮ้ย เห็นไอติมเดียวกันเลย เห็นไอติมเดียวเลยเนี่ย
เฮ้ย เสื้อซื้อที่เดียวกันปะเนี่ย
ก็บอกว่าญาติกันเนี่ย
<laughs> มันมีแซลมอนด้วยร้านนี้ ซูชิ
เฮ้ย
โอ้ เดี๋ยวเราจะเดินไปวัดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาหาร้านชิวๆนั่งกินข้าวสักมื้อหนึ่งนะตอนเที่ยง
ใช่
ก็ไม่เที่ยงอ่ะนี่ก็บ่ายละ
นี่ก็บ่ายแล้ว
บ่ายสองละโอเคครับ
นี่มองเห็นป่ะ
อันนี้คือวัดโคโตกุอิง
ใช่
โคโตกุอิงนะครับ
นี่เป็นพระแบบนี้ ที่เขาบอกว่าตอนแรกอ่ะ ท่านตั้งอยู่ในแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็นโบสถ์ปะ
เออ แล้วทีเนี้ยมันตรงเนี้ยมันติดทะเลใช่ไหมมันก็โดนน้ำซัดหรืออะไรไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
โบสถ์ที่สร้างก็เหมือนพังอะไรเงี้ย แต่ท่านก็ยังไม่ไปไหน ก็ยังตั้งอยู่นี้แต่สุดท้ายเขาก็เลยเอาทุกอย่างออกที่เหมือนเป็นโบสถ์อะไรเงี้ยก็คือทุบออกหมดเลยให้เหลือแค่ท่านองค์เดียว
ก็คืออยู่อย่างนี้เลย อืม
รู้สึกเป็น พระที่ใหญ่รองลงมาจากวัดที่นารา อันเนี้ยคือใหญ่รองลงมาเป็นอันดับที่สองใช่
อันดับ 2เลยนะของญี่ปุ่นก็เดี๋ยวจะไปดู
ควรตั้งได้แล้วเพราะไม่รู้อยู่ไปทางไหน
ก็ใครมาก็ตั้งแมปเดินได้นะครับทุกคนตอนนี้11องศา ก็โอเคอยู่นะ <laughs> ไม่ต้องใส่ถุงมือก็โอเคก็คือหนาวแหละ
แต่ว่าอากาศดีอ่ะโอเค
แต่ว่าโคตรดีเลยอากาศ
คือเราอ่ะเคยมาแล้วเราก็เดี๋ยวจะส่งตัวแทนก็คือส่งเบสนะคะ เข้าไปถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูกันเนาะ
ใช่
ก็จะเป็นยังไงก็ตามไปดูบรรยากาศกันได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วอันนี้เป็น หน้าวัดนะครับทุกคน no food or drink ห้ามเอาน้ำเอาอาหารเข้านะครับแล้วก็ห้ามสูบบุหรี่นะครับ no smoking นะครับนี่เดี๋ยวไปดูว่าเขาจะให้ซื้อบัตรเข้าตรงไหน นี่ครับเราก็มาต่อคิวซื้อตั๋วเข้ากันเลยผู้ใหญ่300เยนแล้วก็เด็กนะครับ150เยนนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราขอเตรียมเงินก่อนนะ one person thank you มาแล้วโอเคครับก่อนจะไหว้พระเราก็มาล้างมือล้างอะไรก่อนนะครับ โอเค ไปไหว้พระกันเลยทุกคน อันนี้ก็เป็นแผนผังของที่วัดนะครับมีห้องน้ำด้วยตรงนู้น มีพระใหญ่อยู่ตรงกลางเลยอันนี้ทางที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้ เดินเข้ามาเสร็จแล้วก็มาซื้อตั๋วแล้วก็เดินเข้ามาข้างในโอเคครับไปไหว้พระกันทุกคน สีต้นไม้นี้สวยมากเลยทุกคนดูดิ โอ้ ทำไมดูขลังจังเลย โอ้คือเข้ามาจากหน้าประตูก็คือเห็นเลยนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาไหว้กันใกล้ๆนะครับ ด้านข้างขององค์พระนะครับก็จะมีขายเป็นเครื่องรางนะครับเป็นรูปภาพ เป็นเสื้อกระเป๋าก็มีนะครับแล้วก็จะมีธูปนะครับขายธูปเอาไว้ไหว้นะครับ นี่โปสการ์ดก็มีนะครับ100 เยน อันนี้ magnet นะครับที่ติดตู้เย็น เป็นรูปตรงนี้เลย นี่เป็นหนังสือเหมือนเป็นหนังสือการ์ตูนนะครับ นี่เป็นองค์พระก็มี อันนี้ออกมาจากทางออกเมื่อกี้นะครับ
เฮ้ยตาเอ๋เหมือนได้เข้าไปด้วย
ก็คือ มีร้านเนี่ย อันนี้เป็นประตูทางออกวัด ก็จะเจอร้านนี้เลยเหมือนเป็นของฝากนะครับ เนี่ยองค์พระก็มี1,000 เยน นี่พวงกุญแจอะไรมีเต็มหมดเลย ก็อันนี้เป็นร้านเหมือนเป็นเคบับนะครับทุกคน พ่อครัวน่ารักมาก เป็นฝรั่ง
น่ารักสุดๆเป็นฝรั่ง
แล้วก็
เขาตกแต่งร้านน่ารักมาก เนี่ยเป็นร้านเล็กๆเข้าไปอย่างนี้ดูพ่อครัวดิน่ารักมากมองไม่เห็นนั่นเลย
Say hi.
Yes, yes.
<laughs>
You take the photo, I cut, huh? Here, here, here.
Yeah.
เออ
Let's go.
Hi, let's go. Hi.
Wow.
น่ารักมากเลยอ่ะคือแบบพ่อค้าน่ารักมากเลย ที่นั่งก็น่ารักเนี่ย แล้วก็ราคาก็ไม่แพงเลยค่ะทุกคนย่อมเยาสุดๆเลย
ใช่ใช่ 650 เยน
แล้วก็พอเราเลือกปุ๊บว่าเราอยากจะทานแบบมีข้าวหรือเป็นแบบเคบับปกตินะคะ
มีข้าวเคบับแล้วก็แซนด์วิช
ก็คือปุ๊บเขาจะให้เลือกซอสพอเขารู้ว่าเราเป็นคนไทยเขาก็บอกว่าให้เอาซอสอันนี้เลยอันนี้มันแบบเหมือนเป็นเหมือนซอสพริกอะ chili
เขาบอกว่าชิลลี่อ่ะ chilli เขา
เหมือนซอสพริกป่ะ
มาจากเมืองไทยนะ
อ้าวเหรอมาจากเมืองไทยเหรอ
ใช่
ใช่
นั่นน่ะซอส chilli ของเมืองไทย
มีอยู่ในนี้น่ารักมากเขาพูดไทยกับเราด้วย
โอ้ thank
อ๋อ
はい、どう ぞ。
you thank you very much. ว้าว
เนี่ยค่ะคนนี้บอกว่าไม่หิว
อร่อยมาก
แล้วก็เดี๋ยว อาจจะเบิ้ลอีกหนึ่งถ้าไม่อิ่มนะคะเนี่ย อันนี้เท่าไหร่นะคะ 650 เยนใช่ไหมคะแล้วก็น้ำอีก
อันนี้ 650 เยน น้ำ150เยน
150เยนค่ะ
เป็น 800เยนมื้อนี้
ส่วนฉันไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
อร่อยครับ อร่อย200เยนนะครับ
ไปไหว้มาแล้วนะคะแล้วก็มากินต่อกินพระ
น่าเกลียดอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเราจะลองชิมกันนะครับ
เฮ้ยกัดหัวพระเลย <laughs>
ข้างในเป็นไส้ถั่วแดง
อ่า
เคยชอบป่ะ ไส้ถั่วแดง
ไม่ค่อย
แต่อร่อยนะ
200 เยนอ่ะน่ารักบุ๊กปิ๊ก
อร่อยน่ารัก แป้งนิ่มมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวขอชิมด้วยนิดนึง อืม ขนาดเรา
นิ่มไหมนิ่มและอร่อย
ไม่ใช่ขนาดเราไม่ชอบถั่วแดงนะอร่อยนิ่มจริงแป้งอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย แนะนำ
เดี๋ยวเราจะไปสถานีต่อไปนะคะจะไปดูสถานีที่เป็นแบบเขาบอกว่าสามารถมองเห็นวิวฟูจิได้ด้วย
ว้าว
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะแล้วเราจะไปที่
อินามุระกาซากิครับทุกคน
เลข 10
เลข 10 ตอนนี้เราอยู่เลข12มันจะเป็นเหมือนหาดทรายดำนะครับทุกคนแล้วก็มันสามารถมองเห็นฟูจิได้ด้วยเต็มลูกเลยนะครับทุกคนก็อยู่ที่ว่านางจะเขินอายกับพวกเราหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลย
โอเค
ตอนนี้ก็เดินออกมาจากสถานีแล้ว แล้วก็ มาซอยด้านข้างเซเว่นก็จะเป็นชายหาดนะโหน้ำทะเล คลื่นแรงมากทุกคน
โห
โอ้โห
เดี๋ยวตัวจะปลิว
คลื่นโคตรแรงเลยนี่มันบางแสนบ้านเราหรือเปล่า เราต้องเดินไปตรงไหนเนี่ย ต้องเดินไปตรงนู้น เดินเลียบไปเลย ทุกคนดูคลื่นทะเลดิ
โอ้โห
โอ้โห
คลื่นแรงจัง
คลื่นแรงมากอ่ะ นั่นไงนั่นเหยี่ยวปะ ที่เขาบอกว่าชอบแย่งอาหารไง
เหรอ
นั่นน่ะ
โอ้บินต่ำมาก
เขาบอกว่าเหยี่ยวที่เนี่ยชอบแย่งอาหารจากมือคนเลยนะเขาให้ระวังกันนะครับเดี๋ยวเราลองข้ามไปฝั่งนู้นกันลมแรงมากดูมันดูมัน หาอาหารอยู่
บินต่ำมาก้
โอ อ้วนตุบเลย ทุกคน จะบอกว่า เราเห็นฟูจินะตรงนู้นนะ นู่น แต่ว่าตึกบังอยู่เห็นปะตรงเนี้ยตึกบังอยู่ เราเลยจะเดินไปตรงนู้นตรงนู้นนู้นนู้นเพื่อที่จะ ดูให้เห็นนะครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินลงบันไดมานะครับทุกคน เมื่อกี้เห็นฟูจิแล้วแหละแต่ว่าเห็นแบบนิดนึงที่หาดเป็นแบบทรายสีดำจริงๆด้วยดูดิ แต่ว่าปกติอะที่เราเห็นใน YouTube อะ น้ำมันจะตื้นกว่านี้เยอะเลยอะวันนี้เหมือนน้ำมันขึ้นนู่นไงฟูจิเห็นไหม นี่นะครับฟูจิ คืออันนี้เมฆมันไม่ได้บังนะทุกคนแต่ว่าเหมือนมันย้อนแสงอะทุกคน ไม่แน่ใจว่าต้องมาช่วงเวลาไหนถึงจะเห็นแบบแสงมันตกกระทบไปที่ฟูจินะครับทุกคนหลังจากที่เรา ดูหาดทรายสีดำนะครับแล้วก็เห็นฟูจิไปแล้ว
ใช่
แต่ว่ามันย้อนแสงแต่ว่าตาเปล่าเราอะมองเห็นชัดนะสถานีต่อไปที่เราจะไปนะครับก็คือโคโค่แม Station นะครับเป็นฉากในการ์ตูนอนิเมะนะครับเรื่อง Slam Dunk เราก็จะไปถ่ายรูปแล้วก็เก็บภาพเล็กๆน้อยๆนะครับตอนนี้เราอยู่ที่
ตอนนี้เราอยู่ที่ อินามุระกาซากิหาดทรายดำนะคะ เราก็จะไปตรงเลข8ตรงนี้ก็คือคามาคุระโคโคเมะนะคะ เพื่อที่จะไปดู
สแลมดัง
สแลมดังนะคะ ที่เป็นฉากยอดฮิตเนาะเรา
ดิ
จะนั่งรถไฟเหมือนเดิมนะ ไปตรงนี้ฮิโนชิมะนะคะ
อิโนชิมะนี่คือ
ก็คือเป็นเกาะจริงๆเขาบอกว่ามันคือเกาะแมวแต่ตอนนี้มีแต่คนไม่มีแมวคนเยอะมากใช่
แมวหนี
แต่ว่าเขาบอกว่าพระอาทิตย์ตกสวย แต่เราก็ไม่รู้จะอยู่จนถึงพระอาทิตย์ตกหรือเปล่าเนาะ
แต่ว่าวันนี้จากที่ดูอ่ะพระอาทิตย์ตกประมาณ 4:36
อ่ะ โอเคก็อาจจะถึงแล้วก็เห็นวิวฟูจิด้วยเขาบอก
อ๋อ
กลางคืนมีแสดงไฟด้วยนะ
โอเค
แต่ว่าเราอาจจะอยู่ไม่ถึง
นะ
<laughs> เราต้องรีบกลับก่อนนะแล้วก็พอเราไปอยู่ตรงนี้เสร็จใช่ไหมเราก็จะตี กลับมาที่
คามาคุระ
คามาคุระ station นะคะ เพื่อที่จะกลับชินจูกุค่ะ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงสถานีที่9นะครับก็คือเป็นสถานีสแลมดังนะครับซึ่งที่เขาถ่ายกันก็อยู่ตรงนี้เลย นี่
เธอใช้ชื่ออนิเมะเป็นชื่อสถานีแล้วเหรอ
<laughs> ตรงนี้เลย สถานีสแลมดัง นี่ครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูนะครับตรงนี้
เอาเร็วรีบทำคอนเทนต์
ไปดูท้องดูเมฆก็คือแบบครึ้มมาแล้ว น่ากลัวมาก เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปเกาะแมวกันนะครับทุกคน ก็พระอาทิตย์ตกพอดี
จะเจอแมวหรือเปล่า
ไม่รู้จะเจอสักตัว
เจอแต่คน
น่าจะเจอแต่คนนะทุกคน ก็ไหนๆเราก็มาแล้วนะ เราก็อยากไปให้ครบนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะเอโนชิมะเลย นี่ถึงอิโนชิมะแล้วนะครับ เราก็จะไปดูกันว่าจะมีแมวสักตัวไหม
ฉันว่าแมวหลับหมดแล้วเธอ
<laughs> ตอนนี้เราก็จะหลับแล้ว
แบบว่า เออเราก็จะหลับแล้วตอนนี้
อันนี้เพิ่งยังไม่5 โมงเลยนะ 4:45 แต่ว่าฟ้าก็คือมืดแล้วทุกคน หน้าหนาวมักจะเป็นอย่างนี้ ก็เดี๋ยวไปดูแมวกันครับ คนเยอะมาก นี่ขนาดตอนเย็นแล้วนะเนี่ย อ๋อ แต่ว่าเขาบอกว่าตอนพระอาทิตย์ตกจะสวยใช่ไหม
สวยแล้วก็ไม่หรอกบางคนเขามาดูไฟ การแสดงไฟ
อ๋อเขาโชว์ไฟใช่ป่ะ
ใช่แต่ว่ามันต้องแบบเหมือนต้องเสียค่าเข้าด้วยนะแล้วก็ดึกไม่ดึกหรอกแต่ว่าหมายถึงว่าเหมือนต้องขึ้นไปอีกอะ
ไม่รู้กี่ทุ่ม
<laughs> ซึ่งเราไม่ทันจริงๆเวลาเดี๋ยวเราต้องกลับมันก่อน
อ๋อ แต่เมื่อกี้ก็คือมีคนเล่นน้ำอ่ะ
โหดจัดอะ โคตรโหดอะ
แบบโคตรหนาวอ่ะเล่นกันได้ยังไงเขาแบบโต้คลื่นกันอ่ะ
แบบหนาวมาก เอองงมากอะเยอะด้วยนะ
แล้วคลื่นโคตรแรง หนาวขาแข็งหมดแล้ว นี่ เอโนชิมะตรงไป เรากำลังจะข้ามไปเกาะโน้นอุ้ย
ไม่ใช่อันนี้บอกว่าตอนนั้นที่เราจะอยากมาดูกันไง
อันนี้คือเดินจากสถานีรถไฟมาไกลอยู่นะเนี่ย
ไกลจริง
เหมือนแบบเดินข้ามเกาะ นี่เรากำลังจะข้ามไปเกาะโน้น นู่นไงฟูจิ เห็นแต่หัว โอ้เขาทำสวยนะ ดูดิ
เป็นเทพเจ้ามังกรไงตำนาน ให้ผู้ชมดูวิวไปนะคะสาระไม่ค่อยมี
<laughs>
มีนิดๆหน่อยๆไปครูพักรักจำมา
ก็คือบอกตามที่เรารู้เนาะ
ใช
แบบบางทีเราก็ดูแบบการเดินทางหรือว่าอะไรเงี้ย
่ ชอบดูไงเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมาด้วย
ใช่ชอบดูการเดินทางก่อนมาอะไรเงี้ย บางทีในช่อง YouTube ก็ไม่ได้บอกหมดไง เราก็เลยแบบอยากถ่ายเวลาเราไปไหน เราคุยกันแล้วว่าเราจะไม่เดินไปถึงตรงนู้นไกลมาก แต่ว่าตรงนี้สวยมากเลยทุกคน
ใช่
วันนี้ยังไม่5 โมงเลย ก็เดี๋ยววันนี้เราจบกันที่ก่อนจะถึงเกาะแมว
ก็ไม่ถึงหรอกค่ะ
ใช่
คงไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบกลับเดินไม่ไหวแล้วด้วยหนาวมากปากแข็งหมดแล้ว
ก็สำหรับ EP นี้เป็น EP แรกนะครับทุกคนก็เป็นการบอกว่าการเดินทางโดยใช้ JR Wide Pass นะครับ
JRY Pass
ไปไหนได้บ้างก็คือวันแรก่เรามาที่คามากุระนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้
ใช ใช่
EP 2 นะครับ เราก็จะไปกาล่ายูซาวะนะครับ
ใช่สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Balaza Story ด้วยนะคะไว้ยังไงเราจะมาทำคลิปใหม่ๆทุกคนดูกันนะวันนี้เวทกับออมไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ บ๊ายบาย